ล่าสุดผอ.คลังตอบชัดสถานะนี้แค่กดปุ่มทบทวนสิทธิ์ก็ได้ 5,000 บาทแล้ว นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ากรณีมาตรการช่วยเหลือ 5,000 บาท ในส่วนที่ผู้ลงทะเบียนอาจจะยังประสบปัญหาหรือไม่ได้รับความสะดวก ขอความกรุณาผู้ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบสถานะที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com เพื่อจะได้ทราบกันว่า ท่านผ่านเกณฑ์และได้รับสิทธิ์หรือไม่ เพราะขณะนี้ระบบได้นำข้อมูลผู้ที่ได้รับสิทธิ์จำนวน 10.6 ล้านคน เข้าในระบบเรียบร้อยแล้ว และจะมีการอัปเดตจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์เป็นระยะ ตามผลการคัดกรองแบบทบทวนสิทธิ์ หรือกลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมที่ผ่านเกณฑ์ และได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นทุกวันสำหรับคนที่ได้รับสิทธิ์แต่มีปัญหาว่าเงินยังไม่เข้าบัญชี แสดงว่าบัญชีถูกปิด ไม่มีการเคลื่อนไหวนานเกิน 1 ปี หรือบัญชีไม่ตรง ซึ่งเป็นได้ทั้งชื่อนามสกุล เลขที่บัญชี หรือชื่อธนาคารไม่ตรงกับชื่อผู้ลงทะเบียน ผู้ลงทะเบียนสามารถเข้ามาแก้ไข เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงินระบบ จะตรวจสอบว่าบัญชีถูกต้องแล้วหรือไม่ และพร้อมจะโอนเงินให้ในรอบถัดไป กรณีนี้อยากจะแนะนำว่าให้ไปทำผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนจะหมดปัญหา และทำให้การโอนเงินสะดวกรวดเร็ว และถูกต้องนายลวรณกล่าว ขณะที่ผู้ลงทะเบียนที่มีสถานะเป็นเกษตรกร และเป็นหัวหน้าครัวเรือนด้วย ขอให้รับสิทธิ์เยียวยา ผ่านมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรส่วนสมาชิกในครอบครัว ที่ช่วยทำการเกษตรและประกอบอาชีพอิสระด้วยสามารถรับสิทธิ์ตามมาตรการเยียวยา 5,000 บาทได้ โดยหากท่านเคยถูกตัดสิทธิ์เพราะว่าเป็นเกษตรกรสามารถขอให้ทบทวนสิทธิ์ได้ที่ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ ส่วนผู้ที่ยกเลิกการลงทะเบียนด้วยความเข้าใจผิด สามารถขอรับสิทธิ์คืนอีกครั้งได้ โดยใช้ปุ่มสีม่วง ยื่นทบทวนสิทธิ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม ปี 63 ทั้งนี้ยังมีผู้ลงทะเบียนในกลุ่มที่ได้รับ SMS ขอข้อมูลเพิ่มเติมอีก 900,000 คน ยังไม่ได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมส่วนใหญ่ 5.4 ล้านคนได้มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้ว ขอความกรุณามาให้ข้อมูลโดยด่วน เพื่อประโยชน์ของผู้ลงทะเบียน ในการได้รับเงินเยียวยาด้วยความรวดเร็ว ล่าสุดใครลงทบทวนสิทธิ์วันนี้สถานะเปลี่ยนเพียบ เช็ควันเงินเข้ากันได้เลย จากที่รัฐเปิดมาตรการลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ นอกระบบประกันสังคมที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จะได้รับเงินสนับสนุนรายละ 5,000 บาทต่อเดือน โดยต้องลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เราไม่ทิ้งกันเท่านั้น ซึ่งล่าสุดได้ปิดการลงทะเบียนขอรับสิทธิ์กันไปแล้ว แต่ยังเปิดเว็บให้ตรวจสอบสถานะ ยกเลิกการลงทะเบียน ยื่นทบทวนสิทธิ์ เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และยื่นข้อมูลเพิ่มเติมได้ ล่าสุดวันที่ 30 เมษายน ปี 2563 ผู้สื่อข่าวรายงานว่า กระทรวงการคลังได้โอนเงิน 5,000 บาท ให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ 480,000 ราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านราย กระทรวงการคลังจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม ปี 63 โดยกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 2 เดือนคือรอบเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคม โดยสามารถตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่าท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท สำหรับวิธีการตรวจสอบสถานะเราไม่ทิ้งกันมีดังนี้ 1. เช็คสถานะเราไม่ทิ้งกันได้ที่เว็บไซต์ www เราไม่ทิ้งกัน .com 2. กดที่คำว่าตรวจสอบสถานะ 3. ระบบจะให้เข้าสู่หน้าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนมาตรการให้กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน โดยข้อมูลที่ต้องใช้ในการตรวจสอบสถานะมีดังนี้ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก หมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ลงทะเบียน วันเดือนปีเกิด 4. จากนั้นระบบจะแจ้งว่าขณะนี้กำลังดำเนินการอยู่ในขั้นตอนใด สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันแล้วเท่านั้น จึงจะสามารถตรวจสอบสถานะได้ ล่าสุดวันนี้มีผู้เปลี่ยนสถานะกันเป็นจำนวนมาก โดยใครยังไม่ได้เช็ค รีบเช็คกันเลย โดยคนที่ขึ้นทบทวนสิทธินั้น วันนี้สถานะผ่านเกณฑ์ รอรับเงินเพียบ โดยได้ระบุข้อความว่า ยื่นทบทวนสิทธิ์วันที่ 24 เช้า ขึ้นมาแบบนี้ และยังมีคนมาโพสต์ต่ออีกว่าท่านที่ลงทบทวนสิทธิ์ไว้อย่าเพิ่งถอดใจนะครับ บางทีอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบสถานะก็จะเปลี่ยนเป็นได้สิทธิ์รับเงินเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเราก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่เปลี่ยนสถานะวันนี้ รอรับเงินสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมกันได้เลย โดยจะได้ทบทีเดียว 10,000 บาทนั่นเองจ้า คลังประกาศข่าวดี คนที่ยังไม่ได้เงิน ภายในวันนี้เตรียมเฮได้เลย ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออก จะคงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบการคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนแล้วพบว่ามีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว ดังนั้นจึงมีผู้ที่เข้าข่ายสามารถได้รับสิทธิ์การชดเชยรายได้ตามมาตรการ 5,000 บาทจำนวนทั้งสิ้นประมาณ 16 ล้านราย ซึ่งเป็นผู้ผ่านเกณฑ์แล้วจำนวน 10.6 ล้านราย และกระทรวงการคลังได้โอนเงินเยียวยาให้แก่ผู้ได้รับสิทธิ์ส่วนใหญ่จำนวน 7.5 ล้านรายอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน ถึงวันที่ 29 เมษายน ปี 63 และวันที่ 30 เมษายน ปี 63 จะมีการโอนเงินผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก 4.8 แสนราย ส่วนที่เหลืออีก 2.6 ล้านรายจะเร่งโอนให้ภายในสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม กลุ่มนี้จะได้รับเงินของรอบเดือนเมษายนด้วยรวมเป็น 2 เดือน โดยขอให้ตรวจสอบสถานะล่าสุดได้ที่ www เราไม่ทิ้งกัน .com ตั้งแต่วันที่ 29 เมษายน เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป หากได้รับสิทธิ์จะพบข้อความว่า ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท กระทรวงการคลังจะดำเนินการโอนเงินให้ท่านโดยเร็วที่สุด สำหรับกลุ่มที่ขอข้อมูลการประกอบอาชีพเพิ่มเติม ยังคงเหลือผู้ที่ไม่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอีก 1 ล้านราย โปรดมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อประโยชน์ในการรับสิทธิ์จากมาตรการอย่างรวดเร็ว และสำหรับผู้ที่ขอทบทวนสิทธิ์จำนวน 3.5 ล้านราย ทีมผู้พิทักษ์สิทธิ์อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ เพื่อยืนยันตัวตนและตรวจสอบการประกอบอาชีพตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ ซึ่งกระทรวงการคลังจะเร่งดำเนินการให้ทราบผลโดยเร็วต่อไป ล่าสุดข่าวดีมาอีกแล้ว ครอบครัวเกษตรกรรับเงิน2เด้ง ให้สิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน และเยียวยาเกษตรกร ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่านายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้กล่าวถึงความคืบหน้า กรณีจ่ายเงินช่วยเหลือ 5,000 บาทว่า ขณะนี้มีผู้ผ่านเกณฑ์จะได้รับเงินรวม 10.6 ล้านคนในจำนวนนี้ 2.6 ล้านคนจ่ายเงินให้ต้นเดือนพฤษภาคม คนในกลุ่มนี้จะได้รับเงิน 2 เดือน คือเดือนเมษายนและพฤษภาคม รวมคนละ 10,000 บาท หลังนั้น จะได้รับในเดือนมิถุนายนอีก 1 เดือน ดังนั้นกระทรวงการคลังจำเป็นต้องขอมติครม.ในการจ่ายเงินเป็นไม่เกิน 16 ล้านคน เพิ่มขึ้นจากก่อนหน้านี้ขอไว้ไม่เกิน 14 ล้านคน ตรงนี้เป็นการขอมติครม.เพื่อบริหารการเงินเพราะ 2.6 ล้านคนถ้าจ่าย 2 เดือน นับรวมเป็น 5.2 ล้านคน ดังนั้นจำเป็นต้องขยายกรอบการจ่ายเงินไว้ก่อน เพื่อให้การจ่ายเงินไม่สะดุด นายลวรณกล่าวต่ออีกว่า สำหรับการเยียวยาเกษตรกรรัฐบาลเห็นว่าหากสมาชิกในครอบครัว ประกอบอาชีพอิสระ ควรให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทกับสมาชิกในครอบครัวด้วย โดยไม่ไปตัดสิทธิ์ของครอบครัวนั้น ในส่วนนี้สมาชิกในครอบครัวสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์และหัวหน้าครอบครัวยังสามารถไปรับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้ แต่ถ้าหัวหน้าครอบครัวที่ลงทะเบียนกับเกษตรกรไว้ และประกอบอาชีพอิสระ ทางกระทรวงการคลังจะตัดสิทธิ์เราไม่ทิ้งกัน และให้ไปรับเงินเยียวยาในกลุ่มเกษตรกรแทน ซึ่งได้รับเงินเท่ากัน 5,000 บาท ต่อเดือนเป็นเวลา 3 เดือน ล่าสุดใครที่ยังไม่ได้เงินรีบเช็คกันเลย วันสุดท้ายของการโอนเงิน 5,000 บาท นายอุตตมะ สาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงความคืบหน้ามาตรการ 5,000 บาท หลังดำเนินการมาแล้วครบ 1 เดือน มีจำนวนการลงทะเบียนรวมทั้งสิ้น 28.8 ล้านรายการ ซึ่งปิดรับลงทะเบียนเมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมา ในจำนวนนี้เมื่อหักการลงทะเบียนซ้ำหลายครั้งออกแล้ว คงเหลือผู้ลงทะเบียน 24 ล้านราย โดยพบว่าเป็นผู้ไม่ผ่านการยืนยันตัวตนจากฐานข้อมูลของกรมการปกครอง 1.7 ล้านราย คงเหลือผู้ลงทะเบียนที่เข้าสู่ขั้นตอนการคัดกรองตามหลักเกณฑ์จำนวน 22.3 ล้านราย กระทรวงการคลังได้ใช้ฐานข้อมูลและระบบคัดกรองคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนแล้วพบว่า มีผู้ที่ไม่ผ่านคุณสมบัติจะได้รับสิทธิ์เนื่องจากมีสิทธิ์หรือเข้าข่ายจะได้รับสิทธิ์เยียวยาจากรัฐบาลผ่านทางกลไกอื่นอยู่แล้ว แบ่งเป็นหัวหน้าครัวเรือนเกษตรกร ตามฐานข้อมูลการขึ้นทะเบียนเกษตรกร 4.2 ล้านราย เป็นข้าราชการ ข้าราชการบำนาญ หรือผู้รับเบี้ยหวัด และผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิชดเชยรายได้ ในระบบประกันสังคม 1.1 ล้านราย และมีผู้ขอยกเลิกการลงทะ